อยากให้พูดถึงเพลงนี้ที่ไปที่มามันแรงบันดาลใจมาจากไหน
ครับ ก็เพลงนี้นะครับเพิ่งปล่อยมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงใหม่ Oops เพิ่งปล่อยมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับชื่อเพลงว่าเอาอีกแล้ว ครับก็เป็นเพลงเอ่อฟังสบายๆความหมายน่ารักนะครับ ก็เป็นนานๆทีจะผมจะมีเพลงแบบพ็อปฮิปฮอปมาให้ฟังนะครับ ก็อยากให้ไปฟังร้องตามกันเดี๋ยวเรามี challenge มีท่าเต้นตามมาด้วย
เอามีท่าเต้นด้วย
มิวสิกวิดีโอก็ออกมิวสิกวิดีโอออกแล้วด้วยอยากให้ไปดูกันครับ
ทำไมอยู่ดีถึงอยากให้สร้าง challenge ขึ้นมาใน TikTok
จริงๆ แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังง่าย นานๆทีเอ่อ ทูพี จะมีเพลงที่มันฟังแล้วค่อนข้างที่จะฟังง่าย easy listening แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยเราคิดถึงแบบอยากให้มีท่าเต้นที่เต้นตามง่ายๆ อยากให้เออแฟนๆเออแฟนเต้นตามใน Instagram ใน TikTok เป็น challenge อยากร่วมสนุกอยากมีส่วนร่วมกับคนฟังด้วย
จริงเหมือนครั้งนี้เราก็ปรับเพลงให้มัน mass มากขึ้น
ครับผมใช่ครับ
อืมจริงๆเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไร
เออเอาเออขออีกคืนหมายถึงว่าเหมือนกับ เมื่อเหมือนเราไปตกหลุมรักใครแล้วเราแบบว่าอยากจะเจอเขาอีกครั้ง อยากจะเจอเขาอีกคืนหนึ่งอยากจะแบบไม่อยากเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยฮะ
คลั่งรักอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อะไรประมาณนั้น
แสดงว่ามันมาจาก inner นะตอนนี้เลยนะเวลานี้
ประมาณนั้นครับ
เออเพราะว่าเขาก็เลยเข้ามาเมนว่า
ว่าเออ
ได้ทุกคืน
ใช่เจอได้ทุกคืน
เออเขินมะ
นิดหนึ่งครับ
เอออยากให้พูดถึงการถ่าย เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับเป็นการถ่าย เอ็ม วี ที่เอ่อเราได้ทีมของโมนะครับ จริงๆเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว แล้วทีเนี้ยเรามีคอนเซปต์คือผมกับพี่พลอยเนี่ยเราเราเราชอบดูหนังกันอยู่แล้ว ก็เลยมีคอนเซปต์หนังที่เราชอบหนังแอคชั่นที่เราชอบหรือว่าเหมือนเราจับมุกอะไรขึ้นมาซึ่งพี่พลอยก็ช่วยเรื่องเอ่อคิดคอนเซปต์อะไรด้วยนะครับขอบคุณพี่พลอยด้วย แล้วก็บวกกับโมก็ได้ร่วมงานสามสามสามคนนะครับ ก็สนุกครับแล้วก็เหมือนเป็นหนังนานๆจะได้ทำมีเหมือนเป็นหนังนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูอยากอยากให้ไปดูมาก ก็ขอโม้แล้วก็ได้สถานที่สวยจากลาชเพลด้วยนะครับ
อืม
เอ่อขอบคุณพี่เอ่อจอร์จธดาด้วยสำหรับสถานที่สวยๆสวยมากนะครับ แล้วก็ ก็เล่นไปก็ก็แปลกๆดีมีความเขินมาเรื่อยๆ
เออ
แต่ตอนหลังก็โอเคเริ่มเริ่มพอพี่พลอยเขาเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วเขาก็เหมือนสามารถช่วยเราช่วยส่งเราช่วยเอ่อ
เออ
เอ่อ improvise ไปกับเราได้
อ่ะแต่เขาเป็นนักแสดงเขาส่ง emotion ไอ้ emo อารมณ์ยังไงบ้างเพราะว่าเขามีทั้งแบบว่าใกล้ชิด
ก็คือเขาก็จะบอกว่าแบบอย่าคิดอะไรเราต้องแบบปล่อยไปตาม
ไม่คิดอะไร
with the flow แต่คือผมมันจะอ้านขำเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันก็จะขำออกมาแล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเอ่อภาพเบื้องหลังครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูกันน่าจะน่าจะเป็นอะไรที่ตลกอยู่
หลุดขำบ่อยไหมคะพี่โต้ง
ก็บ่อยครับ บ่อยเหมือนกันแต่ตอนหลังๆก็เริ่มชินละก็โอเคเริ่มเริ่มเริ่มปรับโหมดได้
จริงๆมันเก่งกับซีนไหนมากที่สุดหรือซีนที่พลอยลง
ตั้งแต่ซีนแรกเลยครับทุกตั้งแต่รู้สึกคือแค่หันหน้ามาเนี่ยแว็บแรกคือ intro เนี่ยพอหันหน้ามาปุ๊บมันต้องแบบซึ้ง
เออ
ถามเล่นไปสาม take
อ่า
หันมาก็แบบพุ่งใส่แล้วอย่างเงี้ย
อ่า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 
ก็ตลกดีครับสนุกดีได้ได้ได้ทำงานกับคนรู้จัก
มันเขินหรือมันเก่ง
สนุกดี ทั้งคู่ทั้งคู่ครับทั้งเขินทั้งเก่งทั้งฮาด้วย
เออ อ่าแล้วแล้วถ้าพูดถึงในแง่ของการแสดงของคุณพลอยแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ของเขาอะ take เดียวผ่านหมดไอไอที่เป็นฉากเขาโซโล่ฮะ
เออเออเออ
เขาเขามืออาชีพอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เออหลายคนคิดว่าเลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณพลอย
เหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น part of it แล้วกันเป็นเหมือนกับเอ่อมีส่วนมีส่วนมีส่วนอ่ะ
อืมเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมา
ครับ
หลายคนยกให้คู่เราเป็นคู่ที่คลั่งรักด้วยกันทั้งคู่
<laughs> ก็ดีครับดีครับ
เออ
enjoy happy ดี
จริงเรามองว่าตัวเองคลั่งรักขนาดไหนคะพี่โต้ง
ผมว่าก็ในระดับหนึ่งนะแต่แต่แต่พี่พลอยเขาชัดเจนเขาก็เขาก็ชัดเจน
เออ เออเวลาพอเราลงรูปคู่กันมีคนเข้ามาแซวเราแบบเพ้อเขินนะกับ moment เนี้ย
แรกๆก็มีหลังๆลงบ่อยไปหน่อยเพื่อนเริ่มหมั่นไส้ละ
เออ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 
เรื่องเราแซวไหมคะว่าหวานแค่ไหน
<laughs> แซวเล่นครับแซวเล่น ก็แซวครับแซวแซวก็จะแซวจนแซวจนเราก็ว่าเอ๊ะ ไม่ไม่ต้องลงแล้วดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อเอา
เออ
แต่คนก็แซวตัวติดกันตลอดเลยไปไหนแล้วแบบไปด้วยกันตลอด
เออเออ
ครับเขาก็เขาก็น่ารักเขาจะ support ผมในหลายๆอย่าง
อืมอย่างทริปที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณเขาด้วย ที่ไปที่ยุโรปมา
ใช่
ดีครับคือเอ่อเขาไปเยี่ยมเพื่อนเขาผมได้ไปทำงานกับเอ่อแบรนด์เหล้าที่แมนเชสเตอร์อยู่แล้วก็เลยประจวบเหมาะได้บินไปสเปนต่อก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยเขาก็เหมือนเป็นไกด์ทัวร์ ดีครับดีเหมือนมีไกด์ส่วนตัว
อืม อืมเป็นไกด์คนนี้เป็นยังไงบ้างให้คะแนนเท่าไหร่
ดีครับดีมากเป็นไกด์ที่ดีมาก
เออคือได้ใช้ชีวิตกันสองต่อสองจริงๆเลย
<laughs> ประมาณนั้น
เออเพราะว่าถ้าอยู่เมืองไทยหลายคนก็จะมองเป็นคู่รักภาคพื้นทะเล
ประมาณนั้น
เอออยู่ภูเก็ตบ่อยมาก
<laughs>
เออ
ครับประมาณนั้นดีครับ happy happy ดีครับ
เอออยากรู้สึกไงว่าหลายคนเชียร์คู่เราเราชื่นชอบคู่เราในความที่เป็น moment ธรรมชาติธรรมชาติอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณนะครับคือเออเหมือนกับเราก็แบบเออมันก็เป็นอะไรที่มันมีความสุขแล้วเราก็เหมือนกับ เป็นเหมือนเวลามัน good timing ด้วยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแชร์ moment ให้กับแบบ เออเพื่อนๆหรือแฟนๆแล้วแล้วก็ขอบคุณที่มันก็ออกมาแบบเออมันก็เป็นธรรมชาติแล้วเขาก็ มองว่ามันน่ารักแล้วก็ทำให้แบบหลายๆคนรู้สึกว่าเป็น moment ดีๆก็รู้สึกขอบคุณที่เชียร์พี่พลอยเชียร์ผม
อย่างนี้พี่ต้องแบบ อ่านอ่านคอมเมนต์กันบ้างไหมคะเวลาคนมาชมอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะครับอ่านอ่านก็ก็น่ารักเราก็รู้สึก appreciate เรารู้สึกแบบเออเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ได้มีอะไรปิดบังอะไรก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็เอ่อคอยเชียร์
แสดงว่าณวันนี้ก็ยอมรับว่าเราเป็นคนคลั่งรัก
ประมาณนั้นก็ได้
แล้วเขาว่าเวลาคนแซวเราคลั่งรักแล้วเราถามคุณพลอยไหมว่าเขาชมว่าเราเป็นคนคลั่งรัก
<laughs> เออผมว่าเขาเขาข้างรักเลย
ข้างกว่าใช่ไหม
เขาเขาเขาชัดเจนอ่ะเขาชัดเจนกับผมอ่ะเออเขาชัดเจนอะ
จริงๆด้วยความที่พลอยอยู่วงการมานานแล้วเราเพิ่งมาได้รู้จักกับตัวตนเขาจริง
ครับ
คิดไหมว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดไหมหรือว่ายิ่งกว่าหรือว่ายังไง
จริงๆผมรู้จักเขามานานแล้วครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบเขาแมนอ่ะผมว่าเขาแมนแมนกับผมอีกอ่ะเออก็แมนแมนครับเป็นคนที่แมนเป็นคนที่แบบเออจริงใจตรงไปตรงมาดี
อืมแล้ววันนี้คือเป็นไงสู่ความรักครั้งใหม่ของเรา
ดีครับดี
สำหรับโต้งเองรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับค่อยเป็นค่อยไป เราต้องศึกษาทบทวนแล้วก็อัปเดตกันไปเรื่อยปรับเปลี่ยน หลายๆอย่างไม่มีอะไร perfect แน่นอนเรา enjoy กับทุกๆวัน enjoy ใน good moment พยายามหาความสุข
คือทุกวันนี้เรียกว่าแฟนไหมครับ
แฟนครับ
แฟนอะ
เออ
<laughs>
อ่ะโอเคโต้คะมันมีข่าวมาว่านักร้องแรปเปอร์เนาะไปอาละวาดในบ่อน แล้วมันมีคำว่าตัวมัมมาปุ๊บคนก็จะโยงว่าเป็นคู่เรา
ครับ เห็นแล้วครับ
ได้อ่านไหมคะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว อยากรู้เหมือนกันใคร <laughs> อยากรู้เหมือนกัน
มันกระทบเราไหมคะว่าว่าแบบมันเหมือน
กระกระทบนะครับกระทบมีคนมาถามเยอะเลย มีคนมาถามอะไรกระทบครับเลยอยากรู้ว่ามันเป็นใครวะเนี่ยอยากรู้มากอยากรู้เหมือนกัน
แต่รู้สึกไงว่าหวยมาออกที่เรา
ก็ด้วยคำพูดก็คงไม่ไม่แปลก
อืมอืมอืม
แต่ก็อยากรู้ว่าเป็นใครอยากรู้เหมือนกัน
อืมจริงๆซีเรียสไหมกับการ
เพราะเพราะเพราะว่าใครจะไปกล้าอาละวาดในบ่อนด้วยไหมฮะ คือมันต้องโดนกระทืบแน่นอนแหละมันไม่มีว่าเกือบโดนนะมันต้องโดนแน่ๆถ้าไปอาละวาดอ่ะและอยากรู้ว่าใครกล้าขนาดนั้น
เออ อาละวาดว่าใหญ่แล้วไปอาละวาดในบ่อนเข้าไปอีก
โอ้อยากเห็นหน้าเลยอ่ะ
เออ
ผมว่ามันต้องโดนอะมันไม่มีเกือบโดนอ่ะ
เอาแสดงว่าโต้งก็อยากให้ฝากตามหาคนนี้ให้ด้วย
อยากรู้เหมือนกันว่าใครกล้าขนาดนั้น
เออ ซีเรียสไหมกับข่าวในพอมันแบบว่ามีตัวมัมเข้ามาคนก็มองว่า
คนมันถาม
จริงๆผมว่าไม่ซีเรียสแต่ว่าสิ่งที่กระทบมาก็ค่อนข้างซีเรียสอยู่เหมือนกันครับ
อืม
เหมือนคนที่ทำงานด้วยหรืออะไรอย่างมันก็กระทบเหมือนกันเพราะยังไงเขาก็คิดว่าเป็นผมแน่นอน
อืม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 แต่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่เรา
ก็เข้าใจเข้าใจ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พี่พลอยรู้ข่าว
โต้งอยาก
ครับ
พี่พลอยรู้ข่าวเขาว่ายังไงบ้างเพราะว่าโอ้ตัวมัมแล้วมันโยง
เพราะว่ามันมีคำว่าตัวมัมโยง
เออ
เขาไม่เขาไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเพราะว่าเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่ผมอยู่แล้วแต่ผมก็เล่าเรื่องมันเออมีกระทบงานอะไรแล้วเขาก็เอ๊ะมันก็เริ่มซีเรียสละนิดนึง
อยากจะทำงานมันประมาณไหนอะคะพี่โต้ง
เออทำให้คนที่ทำงานด้วยเขารู้สึกว่าเออ concern แล้วก็ไม่สบายใจกับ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 ตัวเราซะมากกว่า มี detail นะครับขอขอไม่ลงระบุ
ต่อไป ต่อไปเราต้องระมัดระวังตัวมากกว่าเดิมไหมคะพี่โต้ง
เออ น่าจะคล้ายๆเดิม
อืม
ก็เราน่าจะไม่ได้ปรับอะไรมากน่าจะเหมือนเดิมอยากให้คนเข้าใจแบบที่เป็นเราอยากให้เออ เออเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะครับเราอยากว่าให้ความธรรมชาติตรงเนี้ยหวังว่าให้กับพื้นที่กับคนที่เข้าใจแล้วก็ส่งพลังงานดีๆกลับมาดีกว่า
จริงๆต้องต้องอยากจะ
อาจจะเป็นเพราะ ลุคเราเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่าแบบว่า
ก็มีส่วนครับมีส่วน
จริงๆต้องอยากจะบอกคนที่เสพข่าวคู่เรายังไงบ้างว่าหลายคนอาจจะตีความหรือคิดไปเองหรือว่าเอาไปพูดเองอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงไอ้คู่เอ่อเรื่องบอลเนี่ยเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องทุกเรื่องที่แบบว่าในแง่ลบอ่ะจะฝากบอกคนที่เสพข่าวยังไงบ้าง
หมายถึงกับทุกเรื่องเหรอครับ
ใช่ครับทุกเรื่องที่คนจะบอกว่าคิดไปเองว่าคู่พลอยโต้งเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงครับ
หมายถึงว่าดราม่าแบบว่าจะเป็นนักข้างรักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆแล้วเอ่อ ก็ มันก็อ่านเพื่อแบบ entertain แล้วก็ความสุขเนอะก็ผมว่าอยากให้เอ่อ มองในสิ่งดีๆอะไรที่มันไม่มีใคร perfect อะไรที่มันเป็นไม่ดีแล้วก็อยากให้ศึกษาอยากให้ดูบางทีมันแล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบก็อยากให้มองในสิ่งดีๆแล้วกันไม่ไม่มีใคร perfect ผมก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ blah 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 ก็อยากให้มองสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็รู้สึกว่าเอาไปปรับใช้ด้วยแล้วกันทั้งดีและไม่ดี
อย่างคอมเมนต์แรงๆที่เราแบบอ่านเจออะไรอย่างเงี้ยเรา อะไรยังไงไหมคะโกรธแค้นอะไรไหมเออ
เออ สำหรับโต้งรู้สึกไงคอมเมนต์ด้านลบแรงๆ
หมายถึงเรื่องอะไรครับ
ทุกเรื่องเวลาเมนเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักเราเรื่องเกี่ยวกับพลอยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกระแสด้านลบที่เขามาแบบเข้ามาว่า
เรามี เรามีขึ้นหรือเรามีโกรธนะ
เขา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 ว่าไงอะผมผมยังไม่เห็นเลยอะ
ไม่บางทีบางทีเข้ามา
เออเราเคยเห็นไหมอ่านไหม
ไม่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 เคยครับไม่เคย
โอเคคู่เราหวานเจี๊ยบเนอะ
ก็ผมว่าพยายามพยายามให้มีความสุขมากกว่าครับไม่ไม่มีอะไร
เออ
perfect ไม่มีอะไรราบรื่นเสมออยู่แล้ว
เออ
อยากให้เป็นแบบว่าวันต่อวันอัปเดตพัฒนาไปด้วยกัน ค่อยไป
เออ
ศึกษาไปเรื่อย
ได้ครับโอเค
จากนี้ก็ลงรูปเรื่อยๆเนาะ
ๆครับผม ครับก็เดี๋ยวพยายามไม่เยอะจนคนคนเบื่อ เดี๋ยวคนจะเบื่อเอา
เดี๋ยวลงเลย
ลงเลย
โอเคขอบคุณครับ
ครับฝากเพลงด้วยนะครับ